ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ จับตามองสี่ราศี ต้นสิงหาคม เป็นเศรษฐีใหม่ ดวงรวยพุ่งกระฉูดใส่เต็มๆ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ราศีมังกร ในเดือนนี้การเงินของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนดีเวอร์ มีเกณฑ์ได้รถ บ้าน มรดก หรือสร้างทรัพย์สินมรดกได้ ชีวิตจะรุ่งเรือง เงินเยอะขึ้น ช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง คุณควรที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้น ด้านการงานจะทำให้มีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้กราฟชีวิตการเงิน พุ่งทะยานสุดขีด มีโอกาสรับทรัพย์หนัก ความรวยหนีไม่พ้นคุณแล้ว อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ดวงการงาน คุณสามารถทำงานที่มั่นคง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ช่วงนี้ใครทำมาค้าขาย หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ดวงการเงินถือว่าพุ่งกระฉูด ชีวิตของคุณ หากใครเคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้สามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ หนี้สินที่มีหายเกลี้ยง ชีวิตของคุณหลังจากนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย อันดับสาม ชาวราศีกุม ราศีกุมบอกเลยว่าดวงการเงินโดดเด่น ซึ่งการเงินจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนดีเวอร์ มีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายที่ลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินสมบัติชิ้นใหญ่ เช่นบ้าน รถ มรดกที่ดิน หรือทรัพย์สินต่างๆ ที่มาจะทำให้คุณมีความรุ่งเรืองมาก ช่วงนี้การงานก็ประสบความสำเร็จดีเยี่ยม คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวสามารถค้าขายได้กำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ช่วงนี้มีแววเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง อันดับสี่ ชาวราศีเมถุน ดวงการงานมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาให้เลือกเพิ่มมากขึ้น ควรเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณถนัด แล้วจะมีรายได้อย่างมหาศาล หากเคยมีปัญหาทางด้านการงาน หลังจากนี้การงานจะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่จะต้องเข้มแข็งและเด็ดขาดขึ้น ในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีส่วนการเงิน กระแสเงินหมุนเวียนดี กระแสเงินล้านกำลังจะหมุนเวียนมา ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะมีโชครับเข้ามา หนี้สินที่มีหายเกลี้ยง ถือได้ว่าชีวิตของคุณเหมือนลืมตาอ้าปากได้แล้ว ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ